ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1หรือ2หรือ3ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับ สำหรับ คนที่เลือกไพ่ชุด1นะครับดวงเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ดวงโดยรวมนะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด1นะครับโดยรวมนะครับมันมีอะไรที่ work มากสุดๆไปเลยครับแล้วก็ไปที่สวยโคตรมากครับขอเพียงแค่คุณนะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับมี mindset แบบคนรวยหน่อยครับ แล้วก็ คิดแบบคนรวยนะครับอยู่ท่ามกลางคนรวยนะครับแล้วขยันแล้ววางแผนดีๆนะรับรอง work โคตรมากโดยรวมนะมีโอกาสรวยแล้วก็ไปได้สวยนะครับในหลายด้านนะครับขอเพียงแค่มุ่งมั่นมี mindset แบบคนรวยวางแผนให้ดีครับ work แน่นอนครับเกือบทุกด้านเลยครับ โอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไว้สอนนะครับจะเป็นยังไงบ้าง ดวงชะตาโดยรวมนะครับมันก็มีโอกาสไปได้สวยพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณนะครับ เป็นคนดีหน่อยครับ แล้วก็ พูดจาให้ดีครับอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปแล้วก็ move on เรื่องความรักครับรับรอง work มากพอตัวเช่นเดียวกันครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่นะครับแต่ถ้าอยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องเป็นคนดีศีลห้าครับแล้วก็อย่าอารมณ์รุนแรงแล้วก็ทำอะไรด้วยความรอบคอบรับรองจะมีโอกาสดีมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแต่จะขออนุญาตเรียงนะครับระหว่าง ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ระหว่างชุด1 2 3อันนี้เด่นสุดอาจจะว่าตีไปให้ชุดที่1นะครับ เด่นที่สุดเพราะมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและก่อนจบนะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะครับส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาต จบลงแค่นี้ครับด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมินี่ สวัสดีครับ